ครับสวัสดีครับผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็ อยู่กับเพชร95ช่องเดียวช่องเดิมและช่องที่ดีที่สุด นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man สองเกมนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัวละครนะครับ สำหรับใครที่ เขาคงรู้จะปกคลิปแล้วมั้ง เนาะ
我々の船で。
ก็คือ
そして今日の俺は昨日より強い。
ตัวอะไรไม่รู้ครับ
俺は
ดูดิ
そして今日の俺は、そして今日の俺は、俺は
พี่พ่อไม่ ก็ชื่อเดียวกันอะ
俺は俺は俺、そして今日の俺は、そし俺は、そして今日先生俺は、そして今日俺は、そして今日の俺は
วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะ
昨日より強い。
แป๊บนึงนะโอเควันนี้ผมก็จะมารีวิวจีนอนนะครับร่างสองนะครับ อันนี้ผมก็จะมาทดลองกับ เพื่อนผมนะครับ ดูคนนี้ดิโอ้คนที่พลัง2 ล้าน 5ไม่กล้าสู้อ่ะกลัวแพ้เดี๋ยวสู้ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวสู้ให้ดูครับ
ジャスティスクラッシュアトミックジャン
ที่เขาได้ damage 2 ล้าน damage ปากเองดิ คือถ้าซูมากิกับอะตอมพี่เขานี่แรงจัดเลย มาลองพี่เขานะครับ เอ้ยมาลองกับเพื่อนผมนะครับ ดูจากทีมแล้ว พลังแสนนี่ก็สู้กับ ล้านสี่ไม่ได้หรอก
我々の船で随分な。
มานะครับ มาเลย ยังไงผมก็ชนะเดี๋ยวผม เล่นดู ทำให้พี่ดัง ที่น้องผมไม่เคย ทำถึงล้านเลยนะ ก็ปิดสีไป โอเคนะครับ แต่ผมก็จะมา อันดับผมจะสู้กับคนในอันดับนะครับ มาดูกัน ขอตัดคลิปไปช่วงที่เจออันดับที่155โอเคนะครับก็ถึงแล้วนะครับ คือ ขอโทษที่หายไปนานนะครับท่านผู้ชม ขอโทษที่หายไปนานนะครับ โอเคนะครับทีนี้ชุดซอมบี้แมน เก็บไว้ก่อนเก็บ อันนี้ด้วยคนนี้ก็เก็บ ใส่ทีมพลังล้านสี่ดิ เอาคนที่แบบเอ้ยนี่ไงคนกิวในกิวผมเอ้ยกิวเดียวกันเลยนะ โอเคสี่คนนี้ครับ มาผมสู้กับใครดีก่อน มาเดี๋ยวผมจะหลับตาแล้วสุ่มนะครับ โอ้โอ ผมจะเรียงไปเลยโอเค เอาคนนี้แหละ มา คือจีนอสผมไม่เคยแบบ ตีแล้วมันถึงล้านหนึ่งเลยนะ สตันร่วงเลย สตันเอ้ยอย่าสตันเย่ คุณใช้ เปิดก่อนจบทั้งทีมนะครับ
形状記憶玉金。
โอ้โหสุดยอดที่หรอ ทอง
地獄嵐。
เกินไปเปล่า เกินไปไหม เพราะผมแพ้ เพราะผมแพ้แน่เลย
燃動流石
เพราะผมแพ้ว่ะ พลังเยอะกว่าก็ไม่ได้แบบ
螺旋焼却砲。
ชนะเนาะ ถึงล้านแล้วน่ะ แพ้อยู่แล้วแหละ จบ เลือก ไอ้ผมพลัง400,000 กว่าเอ้ยเลือด400,000 กว่านะครับแล้ว มาลองกับ คนนี้ ผมแบบไม่ค่อยอยากแพ้อะ มันแบบเสียศักดิ์ศรีอะ โอ้โอไม่สตันด้วย
形状記憶玉金。
คือทีที่แล้วอันนี้แล้วเป็นบอลทอง
地獄嵐。くらえ燃動流石波。
เดี๋ยว
地上人ども螺旋焼却砲。
เจ็บไป โอ้จีนอตยิงแล้ว 520,000ถือว่า ที่ปิ่งด้วง อ้ายด้วงจะตายอีกแล้ว ติด ที่เด็ดอันตีมาที่เด็ด
地獄嵐。
อ้ามาโอ้ยก็ เข้ามาดิโถ
形状記憶玉金。
ตีธรรมดามั่งอ่ะแสนนึง แจกๆไปหน่อย
地獄嵐。
ถือว่าเฉยๆ ถือว่าเฉยๆนะเนี่ย คนนี้อาจจะตึงก็ได้นะ คนนี้อาจจะตึง โอเค แค่เนาะเหรียญทองนั้น
正
โอเคมาโอเค จะเร็วได้ไปเร็วไป
燃動流石
700,000หรอ ถือว่าเบาๆอยู่นะ ถือว่าเบาๆนะ
形状記憶玉金。
เหรียญทองตีมา ยังรับอยู่ ยังไม่แรงหรือไม่อะไรมาก ถือว่าปกติถือว่าธรรมดา จะถึงล้านแล้ววะเนี่ย ถึงล้านไหมวะ
螺旋焼却砲。
ถึง เถอะ นี่ผมจะแพ้ทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้
燃動流石
มันจะไม่ถึงล้านหรอ
螺旋
มันเป็นไปไม่ได้
焼却砲。
พี่น้องผมก็อัดพลังมาเยอะ 540,000ผมว่าผมแพ้อะ
正義の
มันเป็นไปไม่ได้อ้าย ผมจะแพ้เกือบทุกคนเลยเหรอเนี่ย มา ได้ เปิดออโต้ไปเลยอ่ะ
くらえ、燃料流石。地上人ども覚悟しろ。
บนทองยิงไป ผมว่าไม่ถึงล้านอ่ะ ทีมผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นอ่ะแค่900,000อ่ะถ้าถึงล้านนี่ โคตรเลย เจลิก ผมบอกให้เจลิกไปก่อนก็ไม่ได้นะ
地上人ども覚悟しろ。
บนทองปิดฉากแล้วกัน ในที่สุดก็ต้อง
焼却砲。
ยังไม่แตกอีก คลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย11 นาทีโอเค เปลี่ยนตัวละครดีกว่า คนผมมีอะไรจะถาม ว่า ผมสุ่มแบบ142อย่างนี้มันคุ้มไหมครับมันคุ้มไหมคือผมไม่มีตั๋วเพิ่มแล้ว ตอนนี้นี่ จะอ้ำอึ้งทำไมวะนะโอ้ ทุกคนก็จะมาหาผมได้นะครับที่เซิร์ฟ255นะครับ อย่าลืมมากันด้วย เดี๋ยวผม แปะชื่อช่องไว้เพื่อนเขาไว้ตรง กล่องตรงนี้นะเดี๋ยวผมแปะไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมแปะชื่อเดี๋ยวผมแปะช่องเขา ช่องเพื่อนผมไว้นะตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเคคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ